In your position. Set.
สวัสดีค่ะ พวกเรา BNK48 ค่ะ วันนี้มาโปรโมทซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะคะ Beginner ซึ่งมาจากงาน General Election ซึ่งทั้งหมดมีด้วย 3 เพลงด้วยกัน ก็คือ 1 Beginner ค่ะ ซึ่งเชื่อเป็น center เอง อันที่ 2
君のことが好きだからหรือภาษาไทยก็คือก็เพราะว่าชอบเธอค่ะ
และเพลงสุดท้ายค่ะ
ค่ะก็เป็นเพลง Let You Go นะคะ ก็เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ Where We Belong ค่ะ
ซึ่งเป็นเพลงที่มิวสิกกับเจนนิสเป็นคนร้องใช่ไหมคะ
ค่ะ
จ้า
ชีวิตเราที่แล้วมาการกระทำของเมื่อวานหากเจอกับปัญหาอุปสรรคจะหนักหนาสายลมเปลี่ยวพัดปลิวมาธรรมดาก็พัดไปมันไม่มีอะไรเหลือมันเป็นเพียงแค่ความหลังจงค้นหาเส้นทางเพื่อมีชีวิตใหม่จงไม่ยอมเดินทางในของใคร ลืมตาขึ้นสิพวกเรามาเริ่มต้นกันใหม่กดปุ่มรีเซ็ตกลับเป็นศูนย์
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเราต่อสู้กับตัวเองมีการต่อสู้เกิดขึ้นเนอะเราก็เลยอยากจะให้ความเท่แล้วก็มีการเปลี่ยนลุคของวงกันบ้างค่ะ ก็เลยออกมาเป็นแนวที่แบบเท่ๆดุดันแล้วก็ดูโอ้โหโหดๆนิดนึงเนอะใช่ไหมคะโมบายเป็นไง
ใช่ค่ะเท่มากเลย เพราะว่าทุกคนก็มีการซ้อมคิวบูกันด้วยใน MV นะคะ ก็อาจจะเห็นแตกต่างจากมิวสิกวิดีโอทั่วไปเนาะของเราก็จะสดใสใช่ไหมแต่ Beginner ก็จะแบบมีต่อสู้กันบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
การถ่ายทำยากง่ายไงบ้างมีผิดคิวอะไรกันบ้างไหม
มีไหมคะ มีคิวไหมคะเจน
ผิดคิวไหม <coughs> ก็เล็กน้อยค่ะขำขันกันไป แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆสำหรับพวกเรา ใช่พี่ staff แบบว่าที่เป็นคู่ต่อสู้ของเราเก่งมาก stunt ก็ได้ staff stuntman ค่ะ <laughs> ก็ต้องบอกว่าใช้เวลาซ้อมไม่นานสักวันหนึ่งได้ แล้วรู้สึกว่าทุกคนแบบสนุกมากๆกับการที่มีคิวบูเข้ามา
ใครแบบรู้สึกว่ายากที่สุดเลย
ไข่มุกค่ะ ไข่มุก เอ๊ะหนูออกจะไอ้กล้องไหนอ่ะ <laughs> อ๋ออยู่นี่ หนูออกจะโอปป้าไข่ เอ๊ะทำไมเงียบจังเลย หนูอ่ะ <coughs> ซ้อมมาอย่างดีมากเลยค่ะ แต่ว่าพอไปถึงคิวปุ๊บ ก็มีหลุดคิวบ้าง แต่ว่าพี่สตันแมนอย่างที่เจนบอกค่ะ คือเขาแบบมืออาชีพมาก สมมติพอเราเหวี่ยงไปแบบผิดทิศใช่ไหมคะ เขาก็ไปรับแบบในทิศทางที่ถูกต้องได้ค่ะ ภาพก็เลยออกมาดูดีมากเลยค่ะ สามารถไปดูได้ใน MV
ไม่ว่าใครจะเป็นยังไงจงจำเอาไว้ก็ winner Stand up right away เชื่อมันเอาไว้เชื่อมันเอาไว้โลกหน้าเก่าๆเลยได้เลยเก่าๆแล้วย้อนไป เราไม่ต้องไปจำ เอาละเรามาร้องด้วยกัน We can be reborn all the time
น้องเนยเล่าหน่อยค่ะ
คิดถึงเมื่อไหร่ก็ตามออกมาเป็นอะไรนะ
หนูไม่เท่เหรอ คือใน MV อะหนูคิดว่าหนูเท่มากเลยนะ แต่ว่าพอ MV ออกมา ทุกคนบอกว่าหนูเป็นคิตตี้จับแมลงปอ หนูว่าหนูโทษไม้ค่ะ หนูว่าท่าหนูเท่มาก แต่มันผิดที่ไม้เท่านั้นแหละค่ะ ถ้าไม้มันเบาหนูว่าหนูเท่มากแน่นอน <laughs> ถือไม้เบสบอลค่ะ เป็นไม้จริงแบบว่า แต่ว่าหนูดูถือเก๊ๆกังๆแบบว่ามันหนักไงค่ะ เขาก็เลยบอกว่าดูแบบถือไหวไหมลูกอะไรอย่างเงี้ย
ของหนูเป็นกระบองบรูซลีค่ะ เป็นกระบองสองท่อนค่ะ สนุกดีค่ะตอนเล่นเหมือนตัวเองเป็นบรูซลีแบบก็แบบฟันฟันฟันค่ะ
ใช่ค่ะ ก็มีโซ่อีกคนหนึ่งก็คือพี่ปูเป้นะคะ
<laughs>
ไปค่ะไปค่ะ
ใช่ค่ะก็ฟาดตัวเองไปหลายรอบมากเลยค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นโซ่ปลอมค่ะ ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ แต่ก็เจ็บอยู่เหมือนกันค่ะ <laughs> ใช่
เอาละพวกเรากำลังตามหาความฝันใช่ไหม เราต้นไม่เป็นกับเด็กไม่คิดอะไรหมดพัฒนากันซะโซที่พวกมันไม่ให้มันฉุดรั้งเราทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้ก็อาจไม่เคยก็ไม่เคยยังเป็นเด็กน้อยกันอยู่อะไรก็ทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้แม้ว่าทำไม่ได้สักทีมันคงไม่ใช่ก็เร็วแต่ลมพัดเลยไปแต่ลมพัดเลยไปเมื่อแสงอาทิตย์ประกายส่องมาในวันที่พร้อมจะลุยมันคงต้องถึงเวลาละเกิดมาเริ่มอีกครั้งพวกเราคือ beginner
ต่อมาอีกเพลงนึงค่ะ ออกคนละแนวกับ Beginner เลยน้องซัจจังเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ค่ะ เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงน่ารักสดใสค่ะ เป็นความรักที่แบบว่าบริสุทธิ์มากๆ เป็นความรักที่เราให้เขาไปโดยที่เราไม่ได้หวังอะไรกลับมาค่ะ ก็เป็นเพลงที่น่ารักสดใสมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบไปดูรายละเอียดในเนื้อเพลงอีกทีหนึ่งจะเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ซึ้งมากๆค่ะ
ความยากง่ายก็น่าจะเป็นเรื่องของการอั้นขำค่ะ <laughs> กั้นขำค่ะ กลั้นขำค่ะ เพราะว่าจะมีฉากหนึ่งที่จะเหมือนกับว่าเป็นซิทคอมเล็กๆ เป็นกิมมิคของ MV ค่ะ แล้วเพื่อนๆ รวมถึงซัดจังก็ต้องกลั้นขำมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันตลกมากค่ะ <laughs> มันเป็นฉากที่ซัดจังใช่ทำมืออย่างเงี้ยค่ะ แล้วเพื่อนๆ ก็จะถูกใจสิ่งนี้
ต้องทำหน้านิ่งกันทุกคนแล้ว
ใช่ค่ะ
มันยากมาก
คนนี้เขาหลุดขำบ่อยมากค่ะ
หายไปกี่รอบคะ
ก็มากกว่า5 take มั้ง
<laughs>
จากปกติเราจะได้กำลังใจจากแฟนคลับใช่ไหมคะ แต่ว่าในเพลงเนี้ยเหมือนมันเป็นการที่เราให้กำลังใจแฟนคลับกลับไป แต่ว่าสื่อทางจดหมาย แบบว่าสื่อถึงการว่าเรารับรู้นะ แล้วก็อยากจะสื่อกำลังใจตรงเนี้ยผ่านจดหมายไปให้ทุกคนเนี่ยค่ะ
จะมีสอง step ค่ะ
มีสอง step
หนึ่งสองปึ้งแล้วก็หนึ่งสองปังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็จะเป็นตามคิว
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างคะกระแสจ้า feedback feedback ก็คอมเมนต์ MV คอมเมนต์ใช่ไหมคะ
ใช่
ก็ MV คอมเมนต์มาจากทางประเทศด้วยก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เย้
มีท่าอันไหนที่จำ
ก็คิดว่าน่าจะตอนแรก君のことが好きだからピュピュค่ะ แล้วก็ทุกคนก็ทำพิวพิวด้วยกันนะคะ
ก็ฝากซิงเกิลล่าสุดของพวกเรา BNK48 ด้วยค่ะ อันนี้เป็นซิงเกิลที่ 6 แล้ว ก็เป็นเพลง Beginner แล้วก็เพลง Kimi no Koto ga Suki Dakara แล้วก็เป็นเพลง Let You Go ที่ประกอบภาพยนตร์ Where We Belong ซึ่งกำลังจะเข้าฉายในอีกไม่นานนี้ค่ะ ยังไงฝากของพวกเราผลงานทุกๆอย่างด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามเพิ่มเติมได้ทาง Facebook แล้วก็ Instagram ของ BNK48 ค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ